คืออย่างที่ผมบอกเนี่ยนะครับผมไม่ได้ว่าใครนะคือหมายความว่าผมนี่ตั้งข้อสังเกตนักการเมืองแสดงให้เราเห็นข้างหน้าเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์หลังฉากนี่เป็นคนละเรื่องวันนี้เนี่ยนะครับสมจริงสมจังที่สุดแล้วน้ำตาเอ่อน้องแตกหักแต่ที่ผมสงสัยว่าเลือกมาแตกหักวันที่ถอนร่าง Entertainment Complex เรื่องบ่อนคาสิโนเนี่ยมันมาบังเอิญอะไรวันเดียวแล้วเอาถ้าเขาซัดกลับแสดงว่าไม่แลกเพราะมันแปลกไงพี่น้องต้องดูนานๆคือเขามีประสบการณ์เรื่องการฉายหนังเร่มาก่อนนะ คือการเมืองถ้าผมไม่เห็นการเล่นละคร เนียนๆเนี่ยผมเชื่อขาดใจ ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ สมเด็จฮุนเซนก็น่าจะเปิดคลิปบ้าง ก็ตัดพี่ตัดน้องกันแล้วนี่ นะครับเจตนาจงใจทำกับลูกผมอย่างนี้ได้ไง
อืม
นะครับแล้วก็ รู้สึกช็อกแล้วก็แววตา พิธีกรเนชั่นก็น่ารักบอกนะครับถ้าเห็นใกล้ๆน้ำตาน้ำตาเออนะครับน้ำตาจะไหลน้ำตาไหล นะครับเต็มที่ เห็นไหมเห็นไหมฟิว นะครับผมก็นั่งจับผมว่าเป็นพิธีกรที่น่ารักเพื่อนกัน นะครับยังมีน้ำตาไหล ตั้งใจเนี่ยครับจะอัดเทปทำกับลูกผมอย่างนี้ได้ยังไง
อืม
แต่ถ้าวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ สมเด็จฮุนเซนเงียบ
อืม
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่นี่น่าสงสัยแล้ว
เออ เพราะขนาด
คือ
ที่ไปจับคนสนิทเขาเนี่ย เขาก็มี action อยู่นะคะ
action นะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ต้องดูว่าที่เขามีจำนวนคลิปจำนวนเท่าไหร่เยอะแยะมากมาย
อืม
มีนักการเมืองนะครับอย่างน้อยเจ็ดคนเอาเงินไปฝากทองไปฝากฟอกเงิน
อืม
และรวมกระทั่งสิ่งที่คุยที่เกี่ยวข้องกับสถาบัน แต่ถ้าวันพรุ่งนี้ไม่เกิดเงียบ นะครับก็จะสงสัย
อืม
ว่าไอ้ที่ถอนร่างคาสิโนเนี่ย นะครับมันเป็นเรื่องโครงการแลกเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าคือการเมืองเราต้องดูให้ลึกนะ คืออย่างที่ผมบอกเนี่ยนะครับผมไม่ได้ว่าใครนะคือหมายความว่าผมนี่ตั้งข้อสังเกต ว่านี่นะครับ ความที่นักการเมืองแสดงให้เราเห็นข้างหน้าเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังฉากนี่เป็นคนละเรื่อง
ค่ะ
อีกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนหลังเหตุการณ์ปีห้าสาม ไอ้ที่เราไปรบทุกคนปรากฏไปอยู่ในห้องเดียวกัน <laughs> ที่ฮ่องกง ผมนี่ตกใจ คือหมายความว่าเราก็ไม่ได้ถึงขนาดเดียงสาแต่ว่าคาดไม่ถึงไง เอาแล้วไม่ไปรบทำไม นะครับไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกัน ท้ายที่สุดไอ้ไปพวกนั้นพวกเดียวกันทั้งนั้นนี่ พออำนาจเปลี่ยน วันนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน วันนี้เนี่ยนะครับสมจริงสมจังที่สุดแล้ว น้ำตาเอ่อน้องน่าฟังมากนะครับแตกหัก แต่ที่ผมสงสัยว่าเลือกมาแตกหักวันที่ถอน ร่าง Entertainment Complex เรื่องบ่อนคาสิโนเนี่ย
อืม
เพราะ กัมพูชาเนี่ยนะครับ มีบ่อนคาสิโน
ใช่ค่ะ
มีสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์
อืม
การพนันออนไลน์ การพนันออนไลน์ยังไงก็ต้องไปสังกัดบ่อนเพราะต้องไปถ่ายเหมือนไปถ่ายทอดสดตามโต๊ะต่างๆและก็ทางการไทยก็ปล่อยปละละเลย
ค่ะ
นะครับดูดเงินไทยปีๆไม่รู้สักเท่าไหร่ ทีนี้เนี่ยนะครับในกรณีจับคนใกล้ชิดที่ปอยเปตที่ทำธุรกรรมเนี่ย และก็โฆษกทางการกัมพูชาก็บอกว่า ก็คุณทักษิณก็สนิทกับ สมเด็จฮุนเซนเหมือนกันถ้าอ้างความสนิทแต่ว่าบัดนี้เอาบัดนี้เอา ตัดญาติขาดมิตรกันจริงแล้วเนี่ย ทีนี้เราก็ต้องดูฟอร์มทางกัมพูชานะ ว่านี่นะครับสมเด็จฮุนเซนผมเข้าใจว่าฟังการถ่ายทอดสดเหมือนกัน
แน่นอน
นะครับเพราะว่าเขาก็ต้องพอพูดถึงขั้นนี้เนี่ย แต่ถ้าเขาเงียบกริบ
อ
มันืก็แลกกับคาสิโน
ม อ
เห็นไหมื
ม
มันมาบังเอิญอะไรวันเดียวเล่า ง่ายไปไหม เอาถ้าเขาซัดกลับแสดงว่าไม่แลก
อืม
เห็นไหม
ต้องดูด้วยไหมคะว่าซัดกลับนี้ level ไหน
ก็ดูดิ ก็ดูก็ดูดูอีกดูดูอีกว่ามวยเนี่ยคือคนไทยมันถูกต้มมาตลอดไง
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับเราอย่าพลีพลาม นะครับพลีพลาม เพราะมันแปลกไง เหตุที่ถอนเนี่ยนะครับอธิบายไม่ได้เลยเพราะว่ามีครม.เข้าไปใหม่ ทุเรศที่สุด นะครับหรือว่ายังทำความเข้าใจไม่ดีพอก็ก่อนหน้านี้เข้าใจศึกษาดีแล้ว
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับขนาดประธานาธิบดีศรีเตือนยังไม่ถอน เห็นไหม
เป็นเรื่องเสียงปริ่มน้ำหรือเปล่าคะ เพราะบางคนก็บอกว่าก็นี่ไงเสียงเขาสงสัยมั่นใจว่าจะไม่ผ่านเขาก็เลยถอน
ก็ ก็ ก็ปริมก็ยังมากกว่าก็มั่นใจไง ก็มั่นใจก็ต้องติ๊กเป้าในวิปก็ต้องเช็คเป็นรายคนเลย
เออ นี่ขนาดยังมีภูมิใจไทยมาให้ตั้งสามเสียง
อ่า ไม่รู้ไอ้พวกนี้เป็นงูเห่าหรือแม้หรือว่าโหวตผิดมีสองอย่างนะครับเพราะว่าในญาติเนี่ยเขาถอนง่ายถอนไปเนี่ยมัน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 ก็ดูได้ทั้งสองแบบ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย นะครับผมเราเองคนไทยเนี่ยนะครับต้องดูกันต่อไป คือรอบนี้เราอย่างโง่
อืม
นะครับคือความรักมันทำให้คนโง่โง่ได้นะเพราะคิดว่านี่นะครับคือถ้าผมเนี่ยไม่รู้จักกันทั้งสองฝ่าย มันวันนี้ผมต้อง ว่าเอาแล้ว
อืม
น้ำตาคลอเป้านะครับแทบจะเป็นสายเลือดแค้นทำกับลูกผมอย่างนี้ได้ยังไง
อืม
และก่อนหน้านี้ทำไมไม่อธิบายล่ะครับนายกรัฐมนตรี ว่าวันนั้น นะครับ วันวันนั้นนะครับ ว่าตัวเองเนี่ยเตรียมการขนาดไหน นะครับและใช้โทรศัพท์ตัวเองนะ ไม่บอกนี่ครับแบบที่คุณทักษิณเล่าว่าทางนู้นโทรศัพท์มาหาเอง เห็นไหมหนังคนละม้วนอยู่นะ เพราะที่คุณอุ๊งอิ๊งพูดมานั้นเนี่ย ยังไม่ได้บอกว่าทางกัมพูชาเนี่ยโทรมาหาเอง คนก็ยังเข้าใจว่าผอ.งวดน่ะ ไม่ได้นะครับอยู่ที่ฝั่งกัมพูชา นี่อยู่ที่โรดวูด
อืม
เห็นไหมที่ที่เล่าให้ฟังวันนี้ ที่น้ำตาคลอพิธีกรถ้าใครอยู่ใกล้ๆเนี่ยตอนนี้น้ำตาไหลนะครับ <laughs>
มีช่วยบิวด้วย
โอ้โหน่ารักจริงเพื่อนๆกันทั้งนั้น <laughs> ทีนี้พี่น้องต้องดูนานๆคืออย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ คือเขามีประสบการณ์เรื่องการฉายหนังเร่มาก่อนนะ นะครับเขาก็อธิบายเล่าในหนังสือ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนคนไทยก็อย่าเพิ่ง ไปเชื่อว่ามันจะต้องแตกหักจริงถ้าทางฝั่งกัมพูชา ฟังวันนี้ยังไงก็ต้องโกรธ เปิดรายชื่อเจ็ดรายชื่อเลย นักการเมือง มีกี่คลิปเปิดวันละคลิป <laughs> แต่ถ้าเงียบคลิปแสดงว่าแลกกับคาสิโน ทีนี้ คาสิโนเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าวันนี้เนี่ย แม้ว่าถอนไปแต่การพนันออนไลน์แม้ว่าไม่ถูกกฎหมายยังเถื่อนและประเทศไทยยังไม่ปราบ นะครับให้คนไทยยังยังเล่นกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
ภายใต้รัฐบาลชุดนี้เนี่ย ไอ้นี่ก็ต้องก้าวตั้งเข้าข่ายน่าสงสัยที่สุด ส่วนเนี่ยนะครับ เรื่องการนะครับรายได้หลัก คาสิโนอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการฟอกเงิน
อืม
นะครับนอกจาก นะครับไอ้ไอ้เรื่อง Entertainment Complex โกหกกันงั้นนะ เพราะเนี่ยนะครับห้างมีจนล้นสนามกีฬาเนี่ย นะครับที่บอกว่าหญ้าไม่ดีนั้น ระดับกระทรวงการท่องเที่ยว และกีฬาคุณไม่มีปัญญาทำหญ้าตามสเปคที่คุณทักษิณต้องการ ส่วนแหล่งแหล่งคอนเสิร์ตนั้น เมืองทองพื้นที่โล่งไม่ว่าสนามกีฬาเปิดราชมังสนามศุภชลาศัยเขาก็เล่นห้องแอร์ก็ไปเมืองทองนี่นะครับ เอาเอาไม่หวัดไม่ไหว ใครก็เล่นแต่ว่ากรณีนั้นเนี่ยเขาก็ไปทำสัญญาแต่หยิบยกมาเป็นข้ออ้าง ฟังไม่ได้ทั้งนั้น ทีนี้เนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้น ไอ้สมมติฐานที่เขาเคยสงสัยว่าจากเดิมไม่ทำ และก็ไปทำก็ใช้สูตรแหล่งพลังงาน คนละครึ่ง แล้วสุดท้ายมันมีปัญหาลามไปสู่ดินแดน เพราะเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามผมสงสัย ว่าอยู่ดีๆเนี่ยนะครับถ้า ที่คุณทักษิณกล่าวเนี่ยว่าวางแผนจะจัดจัดคลิปเนี่ย
ค่ะ
มาจากอะไร คือถ้าดีๆกันอยู่อะถ้ามันไม่มีเหตุอะไรไง
ก็บอกสงสัยไปเหยียบตาปลาเข้าสักอย่างว่าแบบนี้
คือปัญหาว่าใครไปเหยียบล่ะ มันมาจากเรื่องอะไร เพราะสนิทกันดีถึงขนาดมีห้องนอนที่นอนสีชมพูอะ คือมันมันหมายความว่า ในกรณีนี้เนี่ย พี่น้องต้องดูอีกวันสองวันสามวัน
อืม
นะครับเพราะว่ามันแปลกไงตอนที่ถอนเนี่ยนะครับไอ้พรบ Entertainment Complex อนุทินเนี่ยนะครับเขาก็เล่าให้ฟัง เขียนใน Facebook เนี่ยนะครับว่า ว่าประธานาธิบดีสีเนี่ยเตือนถึงสามครั้ง และนี่นะครับอันเป็นผลให้นักท่องเที่ยวจีนหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณยิ่งก็สวนเลยว่ากระทรวงมหาดไทยมีหน้าที่ดูแลเรื่องความปลอดภัย
ความปลอดภัย
เพราะว่ามีปัญหาเรื่องความปลอดภัย
นักท่องเที่ยวจีนก็เลยหาย
นะครับและก็ขณะเดียวกันคุณอนุทินก็สวนว่าคุณอุ๊งอิ๊งนั่นแหละกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาไม่กำกับ คือเห็นไหม คือเรื่องการเตือนของประธานาธิบดีสีเนี่ย คนก็ได้ยิน กันทั้งประเทศและคุณอุ๊งอิ๊งก็พยายามสู้เขาว่ามันเป็น Entertainment Complex
ใช่ค่ะสิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่งประธานาธิบดีสีเนี่ยเขาเขาเห็นหมาเก๊าอยู่
อืม
นะครับเขาเนี่ยนะครับเป็นประธานาธิบดีที่มีฤทธิ์มีเดชเป็นมหาอำนาจ เขาไม่โง่ถึงขนาดไม่รู้ว่าความหมายคืออะไร แต่ไม่ฟังไง พูดสามครั้งก็ไม่ฟัง ไอ้ที่นั่นเนี่ยนะครับผู้นำเนี่ยมีฤทธิ์มีเดชกันเยอะ แน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ พอเนี่ยนะครับประเทศที่ผู้นำเขาไม่พึงพอใจเนี่ย ต้องยอมรับระบบการจัดการภายในเขาเนี่ยก็คนเป็นพันล้านเนี่ยถ้าเขาไม่มีความเป็นเด็ดขาดกันจริงเขาเอาไม่อยู่หรอก ก็ยังไม่ยอมรับอีกนะครับมีนักท่องเที่ยวอื่นมาเพิ่มดูสภาพเศรษฐกิจขนาดนี้เนี่ย ความที่มันเละตุ้มเป๊ะไง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับส่วนเรื่องคุณทักษิณจะเชื่อ ว่าลูกตัวเองไม่ผิดลูกตัวเองรอด นะครับแล้วก็เรื่องการถามมือว่าจะร่วมมือกับพรรคส้มหรือไม่เนี่ย
ค่ะ
ในตอนนี้ใช้คำว่าตอนนี้แหละ นะครับไม่ตอบว่าสมัยด้วยนะครับเขาพยายามย้ำในตอนนี้แต่หลักการก็คือว่าจะไม่ร่วมกับพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสร้างความเสียหายกับสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม อืม
เห็นไหมจัดการไปอีกหนึ่งดอกอีกหนึ่งจึก นะครับไอ้พวกนี้ส่วนไอ้พวกพรรคประชาชนก็ ยังมีหลักเรื่องจริยธรรมไม่สนใจว่าที่มามันมาจากการทุจริตฉ้อฉลอย่างไรเขาก็เหน็บอีกจึกหนึ่ง คือผมเนี่ยนะครับก็มองเนี่ยนะครับผมไม่ได้ฟังยาวฟังทีละประเด็นประเด็นเพราะว่าตอนที่เขาพูดนะผมอยู่ในรายการและระหว่างทางเนี่ย นะครับหลับๆตื่นๆมาก็ฟังก็พอได้จับวันพรุ่งนี้คงจะได้ไล่ไล่ประเด็นยาวๆอ่ะ นะครับในแต่ละเรื่อง
อืม มีท่อนหนึ่งที่คุณทักษิณบอกว่าเราต้องเข้าใจว่าเมืองไทยเราเนี่ยคนอยากเป็นนายกรัฐมนตรีก็เยอะ บางคนลูกชายไปเที่ยวเมืองนอกประกาศเลยพ่อจะต้องเป็นนายกภายในเดือนกรกฎาคมนี้ อย่างไรก็ตามขอบอกได้เลยว่าไม่ตัน
ก็ ก็คือปัญหาว่า จะตันหรือไม่ตันเนี่ย ก็อยู่ที่คุณทักษิณ ว่านี่ครับวันที่ศาลฎีกาวินิจฉัยคดีชั้นสิบสี่เนี่ย คุณทักษิณจะอยู่ถึงวันนั้นไหม
อืม
ส่วนเรื่องหนึ่งหนึ่งสองยังเป็นสามศาล และคดีของคุณอุ๊งอิ๊งซึ่งเข้าใจว่านะครับคงไล่ๆกัน ประมาณกลางเดือนสิงหาบวกลบ ส่วนจะเอาคุณชัยเกษม ซึ่งอย่างที่ผมบอกผมก็สงสัยว่าคุณชัยเกษมเนี่ยอยู่ดีๆมาเป็นคนแข็งกร้าวได้ไง นะครับก็คือหมายความใครมาสั่งไม่ได้ นะครับถ้ามันไม่ถูกต้อง นะครับผมต้องมีความเป็นตัวของตัวเอง ผมต้องตัดสินใจเองได้ไอ้นี่ไม่ใช่สเปคเลยนะ ยกเว้นว่าการพูดนี้มันถูกทำเป็นบทมา คือการเมืองรอบนี้เนี่ยนะครับ มันน่าสงสัยกันหมดอะ ในแต่ละเรื่องแต่ละราว นะครับส่วนตันไม่ตันเดี๋ยวก็รู้ นะครับว่าสถานการณ์ข้างหน้ามันเป็นอย่างไร แต่ต้องเข้าใจนะคุณทักษิณมักจะเน้นคำว่าตอนนี้นะ เหมือนกอดคอคุณอนุทินตอนนี้แต่ไม่ใช่ตอนนั้น
อืม
ชั้นใดก็ชั้นนั้นในทางการเมืองนั้นอะไรก็เกิดขึ้น กันมาได้แต่จับตาดูว่า กัมพูชานี่นะครับสมเด็จฮุนเซนเนี่ยนะครับอยู่ดีๆเนี่ยจะใช้เนี่ยครับท่วงทำนองท่า เบญจางคประดิษฐ์หรือเปล่า
อืม
คือท่าท่าหมอบกราบหรือเปล่า
อืม
ต่อคุณทักษิณซึ่งเขาเขาดุดันมากกว่านี้คุณทักษิณ แต่ว่าถ้าพรุ่งนี้เนี่ยกลายเป็นโอละพ่อ สมเด็จฮุนเซนเป็นสมเด็จฮุนเซน ฟาดเลยตั้งแต่เช้าหรือฟาดตั้งแต่ดึกคืนนี้ นะครับเปิดเผยเจ็ดรายชื่อจำนวนเงินเท่าไหร่เข้ามาอย่างไรมีคลิปอย่างไร ผมว่านี่นะครับโอ้โหเราจะเห็นสงคราม ของสองครอบครัวตระตระกูลฮุนกับตระกูลชิน นะครับศึกล้างแค้นกันสองตระกูล
แต่
แต่ว่าถ้าไม่มีอะไรเลย
อืม อืม แสดงว่าแม้ว่าคุณทักษิณจะบอกว่าตอนนี้ไม่เป็นเพื่อนกันแล้วนี่คือสิ่งที่คุณจตุพรรู้สึกตังหงิดตังหงิดใช่ไหมคะไอ้คำว่าตอนนี้ใช่ไหมคะ
ก็นี่ไง เอาอะไรกันนะ ด่าประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับประชาธิปัตย์ก็ด่าเสียผู้ที่คนก็จับมือกันได้ ภูมิใจไทยเนี่ยครับก็ด่าไล่หนูตีวัวเนี่ยนะครับก็ยังจับมือกันได้จนกระทั่งภูมิใจไทยก็ถอนเอง รวมไทยสร้างชาติหรือแม้แต่กระทั่งตอนพลังประชารัฐเพ้อเจ้อเลอะเทอะ นะครับ กับพลเอกประยุทธ์เอา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นทุกเรื่องราวนั้นเนี่ย มันมีอยู่จริงกันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไหม
อืม
คือเขาเนี่ยครับเขาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณในอดีตเนี่ยเสียงปืนนัดแรก ยิงไปสองแสนนัดก็ยังไม่เข้ามานะ นะครับตายเป็นเป็นร้อยก็ยังไม่ออกไม่ไม่มา แม้กระทั่งว่าพายเรือมาส่งพอแล้วผมไปเองที่หัวเรือโครไม่นะ คือเขาเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษคืออะไรก็ได้นะ นะครับแต่ว่าก็มีความโชคดี นะครับแต่ว่าก็มีสภาพเหมือนกับเจ้าวาดทั้งหลายที่เรียงขนาดนี้ ที่ถูกทยอยสึก คือสภาพก็คือว่า คือผมมองดูว่าทุกอย่างมันไม่น่าเชื่อถือ
อืม
นะครับเราต้องเห็นนะครับว่ามันปรากฏการณ์มันชัดเจน เพราะนี่นะครับ มันบังเอิญเกินว่ามันเกิดในวันเดียวในวันที่ถอยเรื่องเรื่องคาสิโน และก็หลายอย่างได้ฟัดก็ดูเหมือนว่าสมน้ำสมเนื้อหอมปากหอมคอ โยนโยนการเมืองเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวจะเข้าไปในห้องเลยกระแทกกันนะ เอ่อออกมาก็ร็อกกิ๊กโอเคให้คนเห็นละพอ
อืม
คือมันมายานะครับซึ่ง อย่างที่ผมบอกว่าถ้าถ้าทางการกัมพูชาเนี่ย ไม่เอาเกมหนักหมายถึงว่ามีคลิปแล้วไม่เปิดมีรายชื่อแล้วก็ไม่ทำ นะครับไอ้นี่น่าสงสัยว่าสำเร็จแล้วก็ ก็บ่อนเลิกไปแล้วไง
อืม
ทีนี้เนี่ยครับ ผมไม่ต้องการให้เราเนี่ย นะครับตกเป็นเหยื่อของไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ขนาดใหญ่ นะครับเกิดวิตกจริตหมู่ กันทั้งบ้านทั้งเมือง นะครับผมผมเมื่อก่อนผมไม่ค่อยสงสัย แต่วันที่ผมไปเห็นภาพนั้นหลังจากนั้นผมเป็นคนที่ ต้องชะงักทุกครั้ง
ต้องเอ๊ะ
ต้องเอ๊ะนะครับโดนคือโดนโดนและเห็นมาเนี่ยครับหลายครั้งคราว จนกระทั่งนี้นะครับไม่รู้ว่าอะไรเท็จอะไรจริง แต่ว่าเพื่อความถูกต้องนั้น นะครับมีโอกาสที่จะถูกก็คือต้องไม่เชื่อไว้ก่อน
อืม
และพี่น้องประชาชนคนไทยก็ดูว่าคืนนี้พรุ่งนี้
อืม
ถ้าทางนู้นไม่อื้อไม่อื้อนะครับหรือแม้กระทั่งว่าเขาเขาชกมาโครมเนี่ยตัวเองแค่เป่าลมเนี่ย ไอ้อันนี้แสดงว่า เคสเนี่ย นะครับเราเจอกลลวงเป็นซิปลวงโลกขนาดใหญ่ นะครับแต่ว่าต้องฟัดกันจริงนวลเนียนี่ครับหงายไพ่แต่ละตัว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  โอเคนี่เป็นของจริงเพราะฉะนั้นผมก็วาดหวังว่าเราจะว่าวันนี้คุณทักษิณพูดจริงฝั่งนู้นก็ซัดจริง นะครับไม่ใช่ว่าเพื่อความบันเทิงหรือจะเป็นซาดิสอะไรหรอก แต่ว่ามันมีหลายอย่าง คือถ้าคุณอุ๊งอิ๊งอธิบายแบบที่คุณทักษิณอธิบายวันนี้ เรื่องราวมันก็จบ นะครับอีกแบบหนึ่ง นะครับแต่ตัวเองไม่อธิบายแบบที่คุณทักษิณอธิบาย ว่านั่งรอกันอีกสามคนตัวคุณอุ๊งอิ๊งรวมเป็นสี่ผิดเวลาเป็นสามชั่วโมงนอนถ่ายรูปไปดูด้วย นะครับแล้วเสร็จแล้วก็คุณทักษิณบอกให้กลับเอง แล้วก็โทรเข้ามาหาแต่ที่ผมสงสัยว่า สามสายหรือเปล่าเพราะว่าผอ.งวดนั่งรถกลับด้วย เห็นไหมหรือว่ายังอยู่ที่โรงแรมต่อแต่ว่าอย่างไรก็ตาม อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะเราได้เห็นสุดท้าย นะครับเราอยู่ดงละครจริงๆละครน้ำ น้ำเน่าแบบที่คุณทักษิณว่าเนี่ย ไร้สาระเยอะนะครับในละครก็มีตัวอิจฉาเยอะแต่ว่าเราเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับอำนาจไม่รู้จะอิจฉาอะไรกับความทุเรศทุรังกับความโกหกหลอกลวง